เป็นเรื่องของความรักที่มันว้าวุ่นเลย เมื่อพ่อหนุ่มนักตกปลาไปตกปลาในหมู่บ้าน
จ้ะ
แล้วไปปิ๊งกับสาวในหมู่บ้าน เท่านั้นแหละฮะ อยู่ๆถูกเจ้าถิ่นรุมกระทืบซะต้องแกล้งตายเลย ลองดูภาพนี้นี่แกล้งตายสภาพแบบนี้นะฮะนี่
เฮ้ย พี่เขาแกล้งเหมือนนะ
รถพยาบาล
เพื่อน
นี่ครับ
ถูกต้องค่ะ
มีการตีกันเกิดขึ้นนะครับ
ตอบอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้กำลังเรียกรถโรงพยาบาลอยู่
เยี่ยมมากเพื่อน
กำลังเรียกรถโรงพยาบาลมาช่วยเหลืออยู่นะครับ
เอ็ม เอ็ม อย่าโน่นะ
รถพยาบาลกำลังมาแล้วครับ
เฮ้ย
กำลังโทรหาเลยนะครับ
ทำอะไรมึง
เกิดเหตุที่แหลมนี่นะคะ
บอกแค่ไหมบอกแบบ
หน้ามือ
อาการ
อย่างแล้ว
เลยมั้ง
ของเขาตอนนี้เขาบอบอย่างแรงค่ะพี่นะ
บอกอย่างแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
อย่าดูมิดอย่าดู หน้ามืดกับมัน
ไม่เลย
หน้ามืดนะเพื่อน
โอ้โห แกล้งตายดูนะฮะ จนพลเมืองดีมาปลุกแล้วยังทำตาเหลือกอยู่เลย เพราะกลัวไม่งั้นเดี๋ยวโดนกระทืบแล้วเดี๋ยวไม่รอดคุณผู้ชม นี่คนเจ็บเนี่ยนะฮะ คือนายโสพลหรือนายเอ็ม ถูกกระทืบซะหัวเยินเลย แล้วก็ร่างกายถลอกปอกเปิก จุดเกิดเหตุอยู่ตรงบริเวณ แถวอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณผู้ชมครับ เขาบอกว่ารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ หัวที่มันแตกเนี่ยน่าจะถูกของแข็งฟาดเข้าไปแล้วก็รุมกระทืบ
ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ได้กล้องวงจรปิดมาด้วยวินาทีที่นี่ตอนเอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะ แต่ว่าเอาจริงๆ คือเขาบอกว่าพอถูกกระทืบปั๊บเนี่ยมีคนพามาส่งด้วยนะ
ซึ่งนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเอ็มมาแล้วเอ็มกับมโนค่ะงานนี้มโนหนึ่งในผู้ก่อเหตุเดินมาแล้วมาทำร้ายร่างกายเอ็มเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นสักพักหนึ่งจะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาจะเห็นค่ะว่าตัวของนายมนถือเบ็ดเอาไว้ด้วยจากนั้นก็เข้ามาทำร้ายร่างกายนายเอ็มผู้ได้รับบาดเจ็บนี่เห็นไหม ถีบแล้วหลังจากนั้นมนกับมโนก็ร่วมกันสกรรมเอ็มแบบเห็นได้ชัด
โอ้ย
กล้องวงจรปิดตัวถัดไปจะเห็นเลยค่ะว่าหน้าร้านนะคะจะจับภาพเอ็มผู้บาดเจ็บนอนแน่นิ่งอยู่ที่ม้าหน้าร้านแล้วมนกับมโนเดินมานะเพื่อดู ตอนนั้นน่าจะเป็นจังหวะที่เอ็มอ่ะเดี๋ยวต่อเนื่องไปเลยน่าจะแกล้งตาย เพราะถ้าเราไม่แกล้งตายนี่
โอ้
พี่มโนกับพี่มนไม่น่าจะหยุด
โอ้
เพราะนอกจากพี่มโนกับพี่มนที่เราเห็นเพิ่มเติมแล้วอ่ะนี่มาแกล้งตายหน้าร้านเห็นไหม แล้วแกล้งตายเลย
อ๋อ
แล้วเพื่อนเขาอะไม่ได้มาแค่มโนกับมนนะดิคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมอเตอร์ไซค์มาอีก2คันซึ่งไม่สามารถระบุชื่อได้แล้วพี่เอ็มก็แกล้งนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนี้เพราะถ้าไม่แกล้งตายเดี๋ยวตายจริง
ครับ อ๋อแล้วดูนะฮะโอ้โหต้องแกล้งตายเลยคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายก็ไปส่งโรงพยาบาลเลยรอดตายนี่
นี่ เห็นไหมแล้วเดี๋ยวทิ้งแขนด้วยนะน้องโดนบอกว่าคือแกล้งได้เนียนมากเพราะตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวคนตายเห็นไหมพอทิ้งพี่เขาลงไปพี่ก็
อ๋อ อ๋อ
แบบทิ้งตัวเลยอะ
แห่เลยโอ้
ถ้าพี่เขาไม่ทำแบบนั้นดูดิมอเตอร์ไซค์ตามมาเต็มเลยอะ
โห โอ้คุณผู้ชมเราได้คุยกับเอ็มด้วยวันนี้เอ็มบอกผมไปเดินเล่นกับน้องเอิญแฟนสาวที่หาดแหลมตะลุมปุก แล้วก็เจอว่าในมนกับมโนสองคนเนี่ยในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์มาหาแล้วก็ถามผมบอกว่ามึงยังกล้ามาอีกเหรอเท่านั้นแหละเอาคันเบ็ดไล่ฟาดผมส่วนมโนก็รุมตีจนผมต้องวิ่งหนีตายแล้วก็แกล้งมาเป็นลม เหนื่อยด้วยเป็นลมจริงด้วย จนกระทั่งกำนันเนี่ยออกมาเห็นเข้าแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือและผมไม่ใช่แค่ล้มและทิ้งตัวอย่างเดียวนะเก๋ผมซ้อมทำน้ำลายฟูมปากด้วย
ค่ะ เฮ้ย
ไอ้สองคนนั้นมันจะได้ตายใจอ้าวลองฟังดูฮะ
คือผมมัน อยู่กับไอเอิญแฟนผมทีนี้ไอ้มนนั้นมันน่าจะหึงอะไรแบบเนี้ยทีนี้ตอนเย็นมันบอกว่า นาโนว่ากลับบ้านใช่ไหม แต่ผมไม่คิดว่า อยากรู้จากปากว่าแกพูดจริงไหมผมก็เดินไปถามเลย ทีนี้ ไปถึงแกว่าอู้มึงกล้ามานะแล้วก็ลืมมันขับยันเลยคือเลือดเต็มเลยเต็มหน้าแล้วก็วิ่ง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  สุดหมดแรงแล้วตอนนั้นก็เป็นลม ก็วิ่งยกขึ้นอีกครั้งแล้วก็วิ่งอีกคือมันไม่รอดแล้วนะก็ล้มเลยทีนี้มันก็หาม คิดว่า น่าจะตายนั่นแล้วคิดว่า เดินไปถึงหน้าบ้านกำนันเป็นลมเลยทีนี้ก็คนมาเยอะใช่ไหม
แล้วเราหมดสติเองหรือว่าเราแกล้งตาย
แกล้งไงคือทำตาเหลือกแล้วก็ทีนี้อมน้ำลาย แล้วอันนั้นเป็นฟองอะไรแบบนี้
โอ้โหพี่เอ็มบอกนี่ต้องเป็นเอ็มการละครเลย
อุ้ย
ดูสิโดนกระทืบซะ
จริง
ถ้าไม่แสดงเนียนขนาดนี้ไม่รอดนะโอ้
ทำถึง ทำถึง
แล้ววันนี้เราได้คุยกับน้องเอิญคนสวยของหมู่บ้านด้วยคุณผู้ชมคือน้องเอิญเขาบอกว่าอ๋อคนที่คบคนที่กระทืบพี่เอ็มเนี่ย ชื่อนายมนใช่ไหมแฟนเก่าหนูเองแหละ
จ้ะ
แล้วมโนก็เป็นญาติหนูแต่เขาเป็นเพื่อนสนิทกับมน
อ่า
แล้วก็พอหนูเลิกรากับนายมนไป นายมนก็ยังแวะเวียนเข้ามาเพราะมาหามโน จนหนูเนี่ยไปคบกับเอ็มเข้าปั๊บเอ็มก็จะแวะเวียนมาหาบ่อยๆมันก็เลยทำให้มนเนี่ยไม่พอใจแล้วก็ก่อเรื่องครั้งนี้ขึ้น
ไปเดินชายทะเลกันกับผิมค่ะ พอเขาเจอเขาก็เข้ามาทำลายผิมค่ะใช้คันเบ็ดค่ะกับไฟฉาย
ตี
ตีค่ะ
เขามากี่คน
เขาทำลายสองคนค่ะ
สองคน มีมน
กับนามนุค่ะ
กับน้ำมโน
โอ้
นาม
อืม
ก็นี่นะฮะ
ค่ะ
คุณเอิญสาวงามประจำหมู่บ้าน
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย